การมีชีวิตและการมีตัวตนอยู่ทั้งในโลกของความจริงและในโลกออนไลน์เราจะหลีกหนีความรู้สึกของคนสามประเภทที่เขามีให้กับเราไม่ได้เลยนะคะทุกๆคนคะประเภทแรกคนที่เห็นเราแล้วชอบเรารักเราศรัทธาเราปลื้มเราประเภทที่สองเห็นเราแล้วก็เฉยๆก็เห็นก็เฉยๆโอเคประเภทที่สามเห็นเราแล้วไม่ชอบเราไม่รักเราหรือไม่ปลื้มเราเข้าไปอีก มีบุคคลแค่สามประเภทนี้เท่านั้นนะคะและแล้วเขามีอิทธิพลอะไรกับชีวิตเราไหมทุกๆคนค่ะไม่มีอิทธิพลอะไรกับชีวิตเราสักเท่าไหร่หรอกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วนั้นเราจะเป็นคนแบบไหนเป็นที่เราค่ะไม่ใช่ที่คนอื่นมองนะคะหลายๆคนมองเราเขาจะมองด้วยความรู้สึกของเขาด้วยภูมิของเขาว่าเขาจะมองเราแบบไหนบางคนก็อาจจะมองเราวิเคราะห์เราเราเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบโน้นในสายตาของเขาเราสามารถเป็นได้หมดค่ะทุกๆคนค่ะเป็นคนน่ารักเป็นคนน่าสงสารหรือว่าเป็นคนน่าหมั่นไส้เราเป็นได้ทุกแบบในสายตาของคนแต่ละคนที่มองเราแต่ท้ายที่สุดแล้วทุกๆคนค่ะเราจะเป็นตัวของเรานี่แหละค่ะเราคือตัวเราและคนที่รู้ว่าเราเป็นคนอย่างไรก็คือตัวเรานี่แหละค่ะและคนที่จะอยู่กับเราตลอดเวลาเอ่อคนที่จะยอมรับแล้วก็คนที่จะรับรู้ว่าเราเป็นอย่างไรก็คือตัวเรานี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นทุกๆคนค่ะ พี่อึ่งไม่ได้สอนให้ไม่แคร์คนภายนอกเพียงแต่ว่าเอ่อเมื่อรับรู้แล้วถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนจงทำในสิ่งนั้นหากว่าสิ่งนั้นมันทำให้ทุกคนมีความสุขและมันทำให้ฝันของทุกคนสำเร็จได้นะคะทำในสิ่งที่เรามีความสุขและทำในสิ่งที่ความฝันของเราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จค่ะการที่เราต้องไปแคร์คนนู้นคนนู้นจะว่าอย่างนี้คนนี้จะว่าอย่างนั้นแล้วคนนั้นก็ว่าอย่างโน้นอย่างนี้ซึ่งมันทำให้เราขาดความมั่นใจในตัวเองหรือเปล่ามันทำให้เราสูญเสียสูญเสียความมั่นใจที่จะทำในสิ่งที่เรารักหรือเปล่าถ้าใครสนับสนุนเรามนุษย์มีเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งในชีวิตก็คือถ้าใครสนับสนุนเราเราจะใจฟูแต่ถ้าใครไม่สนับสนุนหรือเบรกเราเราจะใจแฟบขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นจงมีใจที่เข้มแข็ง เข้มแข็งและมีความมั่นใจในตัวเองพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าค่ะถ้าเรารู้ตัวเองว่าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก้าวเลยค่ะทุกคนลุยเลยค่ะทำในสิ่งที่เรารักเลยค่ะเพราะนั่นจะทำให้เราประสบความสำเร็จสิ่งที่จะได้มาก็คือความสุขค่ะทุกๆคนค่ะพี่อึ่งสนับสนุนให้ทุกคน ก้าวไปในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าดี สิ่งที่ตัวเองคิดว่าดีดีที่สุดก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ทำมันค่ะทุกๆคนทำมันด้วยความมั่นใจทำมันด้วยความสุขนะคะ กำลังใจจากพี่อึ่งพร้อมมอบให้ทุกๆคนเสมอค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บค่ะ เย้